หนึ่งวัดหนึ่งมัสยิด ที่เวียงป่าเป้านี่ลักษณะมัสยิดกับวัดนี่อยู่ใกล้กันเลยนะครับสำหรับที่เวียงป่าเป้า ก็เลยเอาภาพถ่ายเหล่านี้มาให้ชาวพุทธเราได้ดูกันว่า สถานการณ์อนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรในเมื่อมุสลิมหัวรุนแรงบางกลุ่มบางคนออกมาพูดว่ามัสยิดนี่คือสถานที่ฝึกอาวุธสถานที่กองบัญชาการสถานที่ต่างๆของ ความไม่สงบที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมัสยิดเกิดขึ้นที่แห่งใดนั่นคือเป็นแหล่งบอกเหตุเป็นลางร้ายของสถานที่นั้นๆนั่นก็คือเป็นสิ่งที่มุสลิมหัวรุนแรงบางคนได้พูดกันมาเองนะครับนั่นเอาภาพบรรยากาศไปดูนี่เป็นภาพของวัดนะครับ และก็นี่เป็นภาพของมัสยิดส่วนมากเขาสร้างอยู่ใกล้ๆกันเพราะว่ามันเป็นแผนโครงการที่จะทำลายบรรยากาศซึ่งกันและกันหรือเปล่านะเปิดอนาคตอาจจะเปิดเสียงฮาซานเปิดเสียงละหมาดนี่ดังไปทั่วติน นะถ้ามัสยิดอยู่ที่ไหนมีความสงบเราก็ดูตะวันออกกลางและดู3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็แล้วกันว่ามันสงบจริงหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นฝากมาให้คนไทยคนพุทธทุกหมู่เหล่าทุกพื้นที่ทุกหมู่บ้านนะครับจะได้เอามาพิจารณาว่าภัยมาถึงใกล้บ้านท่านหรือยังนะครับ
สวรรค์ใช่ไหมปรากฏว่าสร้างมัสยิดอย่างเดียว วิธีสร้างบ้านในสวรรค์นั่นก็คือสร้างมัสยิดอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ต้องสร้าง ไม่ใช่ แต่ก่อนนู้นนะสมัยนบีนี่มัสยิดนี่มันเป็นทุกอย่างเลย ประชุมประกาศสงครามเนี่ยที่มัสยิด บริหารเศรษฐกิจในสังคมมันก็ที่มัสยิด รัฐบาลมันอยู่ที่ไหนอ่ะอยู่ที่มัสยิด ฝึกอาวุธนี่นะสมัยนั้นนบีนะ เบื้องหลังของมัสยิดเนี่ย จะมีสนาม ก็เป็นบาฮะ เป็นสนามไม่มีหลังคา ทหารบางทีก็มาฝึกอาวุธในมัสยิด นั่นหมายความว่ามัสยิดนี่มันเป็นอะไรมันเป็น อะไรกัน ศูนย์บริหาร เหมือนของเก่า คือมีทุกอย่างทุกอย่างมันมีห้องประชุมมีห้อง มีห้องประชุมใหญ่ห้องประชุมเล็กมี